ใครที่ชอบเทรดสั้นๆนะครับ เอาแบบสั้นมากๆนะครับ โดยเฉพาะ time frame หนึ่ง นาที ที่ผมบอกได้เลยว่าใครก็ตามครับที่ดูคลิปนี้จบคุณจะสามารถเทรดแบบ Super Sniper Big Shot นะครับ หรือการทำกำไรก้อนโตด้วยการดู time frame หนึ่ง นาทีได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ ผม Ball Goldricher นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะเป็น Goldhunter The Series ซึ่งเป็น อี พี ที่ หนึ่ง โดยที่วันนี้ผมจะมาลง detail ในเรื่องของเทคนิคการเทรดทองคำในระยะสั้นด้วย Time Frame หนึ่ง นาที เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับชุดของ Goldhunter นะครับ ซึ่งนะครับในตัว Goldhunter เนี่ยนะครับในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย Goldhunter นะครับ Support Resistance Dynamic แล้วก็ SD Mean นะครับหรือว่า Distance Mean ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการเทรดทองด้วย Time Frame หนึ่ง นาทีเนี่ยนะครับเราใช้เทคนิคนะครับในการดูอะไรบ้าง ในเงื่อนไขแรกนะครับโดยที่ผมจะทำการเข้าออเดอร์จากสัญญาณ Time Frame หนึ่ง นาทีนี้เลยนะครับด้วย Goldhunter นะแล้วเราจะดู SD Mean นะครับในการประกอบในการตัดสินใจในการเข้า เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมขอลอง back test นะครับกราฟนะ อันนี้เป็น time frame หนึ่ง นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ กด play ไป ตอนนี้ล่าสุดมีสัญญาณ sell นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขนะครับในการเทรดด้วย time frame หนึ่ง นาทีเนี่ย ผมจะเก็บกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย จุดเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น time frame ที่เล็กมากๆนะครับ ส่วน stop loss เวลาผมตั้งผมก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าถึงแปดร้อย จุดในแต่ละไม้ หรือว่าในแต่ละออเดอร์นั่นเอง แต่หากมีการย่อนะครับหรือมีการลากไปสักประมาณ สองถึงสามร้อย จุดเนี่ยนะครับผมค่อยมีการเติมออเดอร์เข้าไปภายหลังนั่นเองนะครับแต่ถ้าแพ้เราจะแพ้รอบหนึ่งไม่เกิน ห้าถึงแปดร้อย จุด แต่การทำกำไรเราจะเก็บระยะสั้นเป็นแบบ sniper shot นะครับก็คือ หนึ่งถึงสองร้อย จุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สัญญาณ sell นะครับเกิดที่ตรงนี้นะครับตรงขอบ borderline พอดีที่ราคา หนึ่งแปดห้าห้า นะครับตอนนี้ปรับตัวลงมาที่ หนึ่งแปดห้าสี่ ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อย จุดนะครับอ่ะลองกดต่อนะครับอ่ะทีนี้เขาลงมาที่ประมาณ หนึ่งแปดห้าสี่ คือหมายความว่าออเดอร์นี้เราชนะนะครับเพราะเราเก็บที่ หนึ่งร้อย จุดอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน อู้อุ้ยลงต่อเยอะเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ การที่เราถือ sell ที่ราคา หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ แล้วถือรอจนกว่ามันจะเปิด order buy อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งที่สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะ ถือตั้งแต่ราคา หนึ่งแปดห้าห้า ถือมันจนกว่าเปิดสัญญาณ buy นั่นคือราคา หนึ่งแปดห้าสาม ถ้าเพื่อนๆถือจนเกิดสัญญาณ buy ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงมาดูกัน ได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ มาปิดที่ หนึ่งแปดห้าสาม หมายความว่าออเดอร์นี้ได้กำไรแล้วนะครับ คือ สองร้อย จุดนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ตึ๊ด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 สัญญาณ buy นะครับ สัญญาณ buy มานะครับ อ่าชนแนวรับแล้วฮะ จะเด้งไหม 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 จริงๆ เนี่ยนะครับ ในสัญญาณ buy เนี่ยเกิดขึ้นราคาประมาณ หนึ่งแปดห้าสาม แล้วตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาที่ประมาณ หนึ่งแปดห้าสี่ ถือว่าออเดอร์นี้เนี่ยกำไรเนี่ยบวกไปแล้ว หนึ่งร้อย จุดนะ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูต่อ โอ้ เริ่มปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เริ่มมาถึงประมาณ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ หมายความว่าออเดอร์นี้ได้ไปอีก สองร้อย จุดนะฮะ นี่ถ้าเพื่อนๆชอบเทรดสั้น ร้อย จุดก็เก็บได้ แต่ถ้าใครอยากเก็บกำไรเนี่ย ผมมี trick ง่ายๆ ก็คือ สมมุติเราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงตรงบนกรอบ borderline นะครับ เราถือจนกว่ามันจะเปิดออเดอร์ buy อันนี้ก็ได้มาแล้วประมาณ สองร้อย จุดนะครับ และถ้าหากเข้าในโซนประมาณนี้นะครับ อาจจะมีย่อเล็กน้อยนะครับ และตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าทะลุกรอบ borderline เลย ไปถึงที่ราคา หนึ่งแปดห้าห้า หมายความว่าตอนนี้เราได้ สี่ร้อย จุดแล้วนะฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันต่อ โอ้ดูนะฮะ ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งแปดห้าหก โอเค ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ไปดูกันต่อ โอเค สัญญาณ sell มาแล้วนะครับ สัญญาณ sell เนี่ยนะครับ ตอนนี้ล้นกรอบ borderline มาแบบนี้นะครับ ที่ราคา หนึ่งแปดห้าหก หนึ่งแปดห้าหก นะ อ่ะ ตรงนี้ออเดอร์เนี่ยเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ จาก หนึ่งแปดห้าหก นะครับ มีการย่อนะครับมาที่ หนึ่งแปดห้าห้า นี่ run มาแล้ว หนึ่งร้อย จุดนะครับ ลองถือจนกว่าจะเปิดออเดอร์ buy ดูซิจะเป็นยังไง อ่า มีลากขึ้นไปนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งแปดห้าแปด โดนลากไปประมาณ สองร้อย จุดนะฮะ แล้วก็ปรับตัวลงมานะฮะ ปรับตัวลงมาที่ราคา หก แล้วนะฮะ ถือไปต่อ ถือต่อ ถือต่อ ว้าว กดตัวลงไปถึงประมาณ หนึ่งแปดห้าห้า แล้ว ร้อย จุดแล้วนะฮะยัง ยังลงได้อีก ยังลงได้อีก โอ้ ลงมาถึงประมาณ หนึ่งแปดห้าห้า หมายความว่าการที่เรา sell ไปประมาณ หนึ่งแปดห้าหก เนี่ยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีการกระจายไม้ อย่างเช่น อย่างเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกไปเนาะว่าหากมีการโดนลากสักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย จุดเนี่ย เพื่อนๆสามารถเติมออเดอร์นี้ได้ สมมุติว่าเราเข้าออเดอร์นี้ไปนะครับ หนึ่งแปดห้าหก แล้วก็ประมาณ หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ ตอนนี้ลงมาที่ราคา หนึ่งแปดห้าห้า หมายความว่าในราคา หนึ่งแปดห้าแปด เนี่ยเราบวกไปแล้วเนี่ย สามร้อย จุดนะครับ แล้วก็ไม้นะครับที่เป็น หนึ่งแปดห้าหก ก็บวกไปแล้ว หนึ่งร้อย จุด หมายความว่าชุดนี้ได้ไปทั้งหมด สี่ร้อย จุดเลย โอ้โห ง่ายจริงๆ ไปต่อนะ ไปต่อโอ้ ลงต่ออีกเยอะเลย โอ้โห นะฮะ เราก็จะเห็นเลยว่ากราฟเนี่ยปรับตัวลงมาถึง หนึ่งแปดห้าสอง จะสุดเลยไหมอ่ะ ลงดูต่อนะ โอเค เปิดสัญญาณ buy มาครับที่ราคา หนึ่งแปดห้าสอง หมายความว่าออเดอร์นะครับ ถ้าเราถือยาวๆเลยนะ หนึ่งแปดห้าห้า เข้า หนึ่งแปดห้าแปด นะครับ แล้วมาปิดกำไรจนกว่ามันจะเกิดสัญญาณ buy ลองคำนวณดูนะ เอาเฉพาะ หนึ่งแปดห้าแปด แล้วกัน หากเราปิดนะครับกำไรตรงนี้หมายความว่าเราได้ออเดอร์นี้ไปถึง ห้าร้อยยี่สิบสี่ จุดเลยทีเดียว โดยใช้เวลาในการถือเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งมันก็นานนะ แต่ว่าคุ้มค่าในการถือมากๆ ไปดูกันต่อ ไปดูกันต่อ นะครับ สัญญาณ buy เสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นเลยฮะสัญญาณ buy ที่ หนึ่งแปดห้าสอง นะครับกราฟก็ขึ้นมาที่ หนึ่งแปดห้าห้า ได้ไปอีก สามร้อย จุด โอ้โห พอถึงแนวต้านไอ้เส้นปะปะนี่คือแนวต้านนะครับ โอ้โห เนี่ยลองไหลดูเรื่อยๆได้ผมผม play นะฮะ play ให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือ time frame หนึ่งนาทีนะที่บอกได้เลยว่าสนุกมากๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตคือถ้าเทรดแบบนี้นะครับในสภาวะตลาดปกติเนี่ยคือใน time frame หนึ่งนาทีเราสามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะหลายรอบมากๆ แต่ถ้าเรานะครับ confirm จุดเข้าด้วย ผมให้เหตุผลหนึ่งนะในการหาจุด confirm นะครับก็คือดู SD Mean ประกอบได้นะครับอย่างเช่น ถ้าเราอยากเทรดสั้นนะครับโดยสูตรในการเทรดก็คือเราจะรอเฉพาะสัญญาณกราฟนะครับที่ไปแตะนะครับในโซนของ สอง เอส ดี หรือว่าเส้นส้มนะครับเส้นแดงเส้นม่วง เราสามารถเข้าออเดอร์แรกได้ตั้งแต่เส้นส้มเลย แล้วปิดกำไรนะครับที่เส้นเหลืองหรือเส้นเขียวก็ได้ แล้วเช่นกันครับ อันนี้อันนี้ถ้าเป็นส้มแดงม่วงนะครับนั่นคือโซน sell ด้านบนนะครับเราสามารถกระจายไม้ในการเข้าได้เลย แต่ถ้าเป็นฝั่ง buy คือเราจะรอ buy เส้นส้มแดงม่วงของด้านล่างนะครับโซนด้านล่างคือโซนฝั่ง buy นั่นเอง เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าออเดอร์ตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็มาปิดที่เส้นเขียวแบบนี้ก็ได้ อย่างเช่นออเดอร์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันมาชนตรงนี้นะครับนั่นคือสัญญาณ buy ตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็เข้าไปที่ หนึ่งแปดห้าสาม ปิดที่สุดกรอบ borderline คือ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับได้ไปอีก สองร้อย จุดเนี่ยเล่นแบบนี้ได้ทั้งวันเลยครับผม play ต่อให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นช่วง sideway นู่นนี่นั่นนะครับแต่เราสามารถเล่นได้หลายรอบมากๆนี่คือ keyword เลย และนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการเทรดสั้นด้วย Goldhunter แล้วก็การใช้ SD Mean นะครับเป็นการใช้ในการประกอบการหาจุดเข้าที่สามารถเข้าแบบคมมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเข้าออเดอร์จุดที่มันคมมากเนี่ยโอกาส drawdown หรือว่าการลากมันจะน้อยมาก คือเข้าปุ๊บมีโอกาสที่จะฟ้าเลยแล้วปิดกำไรได้เลยนะครับก็และนี่ก็คือ Goldhunter The Series นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ